และคนนี้ก็จะติดปอกกำบัง ข้างบนข้างบนเอาข้างบนดีกว่า ไหนวะข้างบนเอด้าตายแล้วนี่คนเนี้ยติดปอกกำบัง 100% อ่ะอยู่ตรงเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าจากคนที่ไซบ้าบอเลยวะเนี่ย มันบอกมาไอ้ไม่ได้ฉีก ไอ้ไม่เซ็ตกูจุหัวทิ่ม
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดพี่ยีนรับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง g o l i s i .com นะครับ จุ๊บจุ๊บ
perk เล่ห์กลของเพชฌฆาตของตัวหมูเป็น perk ที่แทบไม่มีใครใช้มันเลย วันนี้ผมก็เลยจะลองมาเล่นดูว่ามันใช้กับอะไรได้บ้าง ด้วย perk นี้เนี่ยถ้าเกิดเราอุ้มเซอร์ เราจะเห็นออร่าของเซอร์ระยะ 6 เมตรจากเสาทุกเสาในแผนที่ โดยถ้าเกิดเรามาเล่นกับด่านที่ไม่กว้างมากอย่างวัตถุวิทคาร์บอยหรือไอ้ด่านเกมอย่างเงี้ย คิดว่าน่าจะใช้ได้ดีมากๆ โดยผมจะเอา perk นี้เนี่ยมา combo กับ perk ที่ 2 นั่นคือต้องแสงดาราโดย perk นี้เนี่ยจะให้เซอร์ติดสถานะปองกำบังถ้าเกิดเขาอยู่ในระยะเสียงใจเราตอนที่เราแบกเซอร์อยู่อะแล้วก็ถึงแม้เราจะแขวนเซอร์หรือวางเซอร์ลงอะคนที่ติดปองกำบังก็จะติดไปอีก 30 วิเนาะคือผมคิดว่ามัน combo กันได้เพราะว่า perk นี้เนี่ยมันน่าจะหาคนที่ง่ายมากคือให้เราสามารถรู้ตำแหน่งแล้วก็ใช้ perk ที่ 2ไล่ตีแบบง่ายๆเลยประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ perk ที่ 3 จะเป็น Aegis กระจับกระส่าย ที่จะทำให้เราเดินไวขึ้นตอนแบกเซอร์แล้วก็จะเพิ่มระยะเสียงใจอีก 12 เมตรอีกด้วยตอนที่เราแบกเซอร์โดยก็ perk ที่ combo กับ perk ที่ 2 ได้ค่อนข้างดีมากแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นประตูไฟฟ้าถ่วงเกมนั่นเอง แล้วก็ยังออนเนี่ยสีเขียวเนี่ยจะให้เราสามารถ cooldown skill warp ไวขึ้น 4 วิตอนกลางวัน แล้วก็สีม่วงเนี่ยถ้าเกิดเรา warp จน stack หมดอะเราจะเห็นออร่าของเซอร์ทุกคนเป็นเวลา 3 วิเนาะโอเคแล้วก็สุดท้ายลองล็อกด่านวิดๆไปเลยให้เราสามารถแบบหาคนได้ง่ายแบบยิ่งขึ้นไปอีกอะ โอเคป่ะอยู่ในเกมกันดีกว่า Let's go ดูเอ้ยเอาวะพระเจ้าปาดีฝั่งผมเพราะว่าอะไรเพราะเซอร์ล็อกด่าน RPD มา <laughs> คือด่านแล้วมันกว้างเกินอะคือแบบไม่อยากจะเล่นเท่าไหร่เลยเดินติดเลย เอามาเฮ้ยเห็นรอย ออกไป ตรงนู้นหรือปะคิดว่าอย่างนั้นเตะนี่ไงแต่เกียร์ไปต้องบ่าวโอ้โหอยู่ดีแบบออกตู้มาตรงหน้าอย่างนี้ผมว่าผมเป็นสติแตกเลยเมื่อกี้ทำไมปะเฮ้ยมีพับไม้ด้วย โอเคถ้าเกิดลงนี้ได้ก็ได้เวลาแบบ ได้เวลาในการคนที่ขึ้นชั้น3มาทำเมลอะไร <laughs> มันมีอะไรเล่นบนนี้ครับเพื่อนหลงชั้นเลย โอเคได้เวลาอุ้มกันมาดูกันว่าจะมีใคร เราเห็นคนแบบอยู่ข้างล่างนู่น2คนเลยเห็นปะคือมันเห็นว่าลากแบบจากไกลๆเลยอ่ะถ้าเกิดผมว่าลากมาตรงฮุกได้อ่ะก็น่าจะแบบไปหาเขาได้อยู่เนี่ยตรงนี้ติด 100% แน่ตรงเนี้ยโอเคโอ้โห เปิดกรอบชิบหายไปเพื่อนเตะเอาล็อกตู้เฉย ได้ตีปะ30 วิเนี่ยไม่รู้ได้ตีไหมเอาว่ะคนที่เป็นโอ้โหติดด้วย ติดแบบหนึ่งเครื่องตึงๆ ยังโคตรไว30 วิไม่น่าทันละผมจะดักตรงนี้ ผมจะดักตรงนี้ ไปดิเพื่อน อยู่ปะ โดนแล้วมาเพื่อนเอ้าทำไมตัวเราบั๊กอย่างเงี้ยโอ้โหปกติวับมาตัวไม่กระตุกนะอันนี้กระตุกเฉยทำไมเนี่ย โอ้โหไม่ทันละว่าเมื่อกี้เกิด ตีทันนี่ติดปอกกำบังอยู่ไม่ทันเฉยพับประไม้เอ้ยไม่ยอมพับด้วย ข้างหน้าต้องเสียไม้นะถ้าเกิดเขาไม่อยากโดนตีอ่ะเอ้ยโอ้โห เพิ่งสังเกตว่าคนนี้ชุดไฟด้วยเนี่ย ชุดไฟแบบหล่อเท่เลย ข้างหน้ากระตู้นะไปทันปะ เต้เอ้ยมีตู้ด้วยเนี่ยมีหน้าต่างด้วยเนี่ย โอ้โหหน้าต่างอย่างเยอะเลยตานี้ ไอ้เพื่อนออกไหม ยังอยู่ที่เดิมนะไม่ได้ไปไหนไกล เนี่ยอยู่เนี่ยที่เดิมเนี่ย ในที่เรายังรักกัน เอ้ยโอ้โหวิ่งฉีกโคตรเซียนคนนี้ มันรู้ว่าเรากำมือด้วยก็เลยแบบ รอมาก่อนรอบนึงนะเรียบร้อย หลงสักทีนึงนะโอเคลากใหม่อะมีใครอยู่ใกล้ ฮุก บ้างไหมตอนนี้ ไม่มีเลย ไม่มีเลยจริงดิโอ้โหเกินไป อย่าบอกนะเขาใส่ไม่เห็นว่าลากกันมาโอเคผมลองวาร์ป สัก 2-3 อันผมจะเจอใครปะตอนนี้อ๋ออยู่แค่ไกลนู่นโอเค30 วิไม่30 วิดีอีก10 กว่าวิไม่รู้ทันไหม แต่เขาอยู่นู่นอะอยู่เครื่องนู่นเลยอะโอเคตรงนี้ ตาเออยู่ข้างล่างไอ้เพื่อนคนนี้ไม่ได้ยินเสียงใจ <laughs> ติดอันนั้นเฉยเลยติดปกบังจากอะไรนะ perk ต้องเสกดาราแบบตึงๆ ไอ้เพื่อนผมขอเห็นออร่าหน่อยใครก็ได้ตอนนี้ อยู่นู่น โอเคเป็นคนไปช่วยโอเคขึ้นมาก่อนทันปะเนี่ย ทันปะตรงนี้ หาเราตรงนี้ เรีย <laughs> บร้อยอย่างนี้คือโดนแบบโดนเรา โดนเราฟาดแน่ถ้าเกิดโดดบันไดอย่างเงี้ยเราปีนตามไปกว่านะถ้าเกิดมี balance นี่คือวิ่งฉีกไม่ได้อะ เห็นปะแป๊บเดียวคือตัวเราติดหลังแล้วอะเอาแล้วเขาเดินติดอะไรเนี่ย ผมว่าผมจะรอ ต้องแสงดารา cooldown แป๊บหนึ่งอะโอเคได้ละแล้วก็รอพบค่ำมันหายด้วย ประมาณนี้โอเคน่าจะทันละถ้าเกิดเราแขวนได้ก็น่าจะแบบ หมดพอดี แต่เพื่อนกลับมาสว่างอยู่ข้างบนเห็นแป๊บนึง ยิงหายโอเคบนหัวเราคนนึงอะเดี๋ยวเราจะ warp ขึ้นไปเลย โอเคเพื่อน เนี่ยวันนี้คนหนึ่ง เป็นตัวละครน่าจะเอด้าปะคนนี้อันนี้ไม่รู้นะ <laughs> เอด้าจริง <laughs> เปิดกรอบใช่ไหม ดีมาเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยคือแบบขี้โกงจัดอะ แล้วคือด่าที่มันแคบไงมันก็เลยแบบเห็นหมดเนี่ยเห็นนะข้างล่างคนนึงข้างล่างคนนึงนี่กำลังมาช่วยแล้วปะดีหาย โอเค คนนี้ไม่น่าติดปะ ต้องแสงดาราเลยเนี่ยเอาเจอคนเจ็บเฉย พอเจอคนเจ็บก็ไล่ต่อเลยปะหรือว่าไงดี เขายังติดบนรถทางอยู่รอแป๊บนึงพับไม้มาสวย เอ้เพื่อน อันนี้โดดปะ โดดปะ เตะ มาทางนี้ โดดจริงสวย เรียบร้อย ผมรอ perk cooldown ไปหนึ่งนะแล้วค่อยแบบไล่ใหม่อะไรใหม่เราไปเดียวแป๊บเดียวเอ้ยบนหัวเมื่อกี้อะไรวะเนี่ยอ๋อช่วยโอเคอุ้มเลย perk น่าจะ cooldown ทันละคิดว่าอย่างนั้น เดี๋ยวละไหมเนี่ยอยู่คนที่ไกลโอ้โหมันเป็นคน ที่แบบเจ็บอยู่แล้วอ่ะก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะโอเคเราแขวนเลย มา โอเคเราจะมุดตู้อ่ะมุดด่วนๆเลย ได้ปะสักคนหนึ่งมาตรงนี้ โอ้โห ผมไม่เห็น ออร่าใครเพิ่มเติมเลยจริงปะเนี่ยโอ้โหเกินไปปะเนี่ยอย่าบอกว่าเข้าตู้หมดอะมา ลงมาขลานี่ก็ได้เหมือนกันคิดว่าอย่างนั้น มาตอนนี้คืออยู่ในช่วง พบค่ำนะถ้าเกิดพบค่ำอ่ะมันจะไม่มีเสียงหัวใจอ่ะแล้วก็จับสแกนคนนี้แบบง่ายๆเลย <laughs> พูดถึงโหดด้วยไหมโอเคคนนี้ตายนะ ที่หญิงดันเห็นออร่าเป็นคนแบบอยู่ไกลนู่นโอเคให้คนนี้ตายก่อน แล้วชีวิตเราก็จะผาสุกมากๆยิ่งขึ้นตรงนี้ นี่ไง สวัสดีเพื่อนสวัสดีเอด้าหวงเอด้านี่ก็ตายดิ จริงอยากไปไล่คนที่แบบตรงได้มากกว่านะเพราะว่าคนนั้นฮิวอยู่แต่โอเคเขาหายเจ็บละก็ไม่ต้องไปสนมันมาขึ้นทำไมแต่ <laughs> จับตะแกคนนี้รัวเลยผมอะ โดดกลับปะเอ้ย โดดจริง อ้าวคนนั้นไม่ตายนี่หว่าลืม คนรับเฟิงหมินปะคิดว่า อย่างนั้น โอเคแต่เอ๋เพื่อนเฮ้ยด่านเนี้ยมันตู้โคตรโหดอะด่านเนี้ยคือมันดักอะไรก็แบบ เอ้ยเดี๋ยวไม่โดนเฉย ตีใหม่ได้ โอเคถ้าเกิดเราอุ้มคนนี้เราแขวนเสร็จนะเราจะหายพบค่ำและเสียงจะกลับมาและคนนี้ก็จะติดปอกกระบัง ข้างบนข้างบนเอาข้างบนดีกว่า ไหนวะข้างบนเอด้าตายแล้วนี่คนเนี้ยติดปอกกระบัง 100% อ่ะอยู่ตรงเฮ้ยได้ยินเสียงเท้าจากคนที่ไซบ้าบอเลยวะเนี่ย มันบอกมาไอ้ไม่ได้ฉีก <laughs> โอ้โหไอ้เพิ่มมองวาล่านี่คือแบบ มองวาล่าคนใกล้เสานี่โอเคมากเลยเนี่ย แต่แพทหน้ามันจะบัฟขึ้นมาน่าจะดีกว่านี้นะคิดว่าอย่างนั้น ตายยังชุดไฟ ชุดไฟยังบ่ตายโอเค warp ใหม่อะ warp หาคนใหม่มีใครแถวนี้ปะ เจอจากข้างบนหมดเลยโอเคเดี๋ยว warp ใหม่อะ add-on เขียวเรา cooldown ไว้อยู่ละรอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้น มันเขากำลังวิ่งมาตรงนี่ตรงนี้ warp มา อีกสักรอบหนึ่ง นี่ เฮ้ยเข้ามาหาเราด้วย <laughs> โอเคยังไม่สับแล้วกันอะ เอาตันหน้าเราเฉย ทำไมโคตรเปลืองเลยนายอะ เอ้ยลงล่างเหรอ ลงล่างอย่างนี้ลงล่างอย่างนี้ก็ warp ใส่นะโอ้โหตู้มันล็อก เกือบรอเท่อีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรแล้วก็ ข้างหน้าเป็นหน้าต่างปะอ๋อไม่ใช่หน้าต่าง ประตูไม่ได้ปิดด้วย เจ้าบนจริงเลยเพื่อน โอ้โหตู้ไม่สวยละตรงนี้ ข้างในมีตู้อยู่ถ้าเกิดเข้าไปนี่คือ warp ใส่แน่เนี่ยตรงเนี้ย เตะเพื่อนตุ๊กๆมาเน่ๆๆเราอยู่ที่เพื่อน <laughs> เราอยู่ที่เมื่อกี้เห็น ไหนก็ไม่รู้อะ โอเคตอนนี้เราไม่มีเสียงหัวใจนะ ถ้าเกิดไม่มีเสียงหัวใจก็ไม่ได้ติด ต้องแสงดาราแต่ผมขอหาคนก่อนเพื่อแบบเผื่อเจอว่าไปตีแบบหล่อเท่หล่อเท่โอ้โหไม่มีเลย คือ6 เมตรมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้นอะเฮ้ยนี่มีคนอยู่นี่ โอเคว้าไปเฮ้ยล็อกตู้อีกแล้ว ทำไมตู้มันล็อกเยอะอย่างงี้วะเนี่ยยังโหดมาก โอ้โหหามุมยังน่ากลัวยิ่งหาย ในห้องนี้ปะนี่แต่เอ๊ะเดี๋ยวตู้อยู่ห้องนี้เลยนึกว่าอีกห้องนึง เฮ้ยยังอยู่ที่เดิมปะเนี่ย ไม่ได้ไปไหนแน่ๆอยู่นี่อยู่นี่โอเคคนที่บนหน้าต่างแน่คนเนี้ย เต้ยังไงให้บอกแล้ว มันบนหน้าต่างแน่ มาแล้วเราก็ใช้แอรม่วงในการวาร์ปหาคนเต้ อยู่บนนี้บนนี้จะละโอ้โหก็คือล็อกตู้อีกแล้วเนี่ยเนี่ยอยู่บันอยู่ข้างบนนี่ฮะขึ้นไปหาเขากัน เฮ้ยล็อกตู้ด้วยล็อกตู้เพื่ออะไรเราอยู่นี่เพื่อน เปิดขอบยิ่งหายเลย คือไอ้มะม่วงที่ว่าเห็น ว่าล่าคนตอนว่าครบ3 ครั้งว่านี่คือโอเคสุดละในความรู้สึกส่วนตัวผมนะ เรียบร้อย เห็นปะเรายังเห็นว่าล่าคนนอนอยู่เลยเห็นปะคือแบบ <laughs> อยู่ใกล้ๆฮุกนู่นเนี่ยคือแบบอย่างดีมากอะโอเคว้าแปะ มาตอนนี้ก็จบไปด้วยความสวยงามโอ้โหคอมโบแบบลงตัวมากอะคือไปไหนก็เห็นอะ จบไปด้วยความสวยงามโอ้โหแล้วเอออีดาคือแบบแต้ม 9,000 แล้วต้องสารใช่ไหมโอเคก็ไอจีสนุกดีตานี้เอ้าโดนด่า easy <laughs> อะไรวะน่ะ <laughs> ผมโดนคุณกาลเกอร์ด่าเขาบอกว่าผมล็อก map มาเฉยเลยเอ้ยไม่เซ็ตกูจุหัวทิ่ม <laughs> โอ้โหไม่เซ็ตกูจุหัวทิ่มเลยโอ้น่ากลัวชิบหายเลยโอเคตามนั้นตามนั้นปิดท้ายด้วยเฉยๆด้วยนะ